กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ถ้าได้รับชมกันในช่อง YouTube นะครับคลิปนี้ก็นำพระหล่อโบราณนะครับนะเป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับ พระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาพิมพ์ฐานสูง เนื้อโลหะทองผสมเหมือนกันนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อโลหะทองผสมกลับดำนะครับ มีทั้งคราบขี้เบ้า นะ ดินเบ้า นะครับ
ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเชิญชวนเพื่อนร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่อง ก็เพื่อสนับสนุนช่องทางการศึกษาพระสมเด็จนะครับด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับห้าสิบบาทก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้หรือเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
พระชัยนะครับก็เป็นพระที่หล่อช่อนะครับ แล้วก็เป็นหล่อประกบหล่อโบราณหล่อดินไทย นะครับพระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามานะครับ ก็มีอายุการสร้างนะครับไล่เลี่ยกับหลวงพ่อเงินนะครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่า นะครับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับจนถึง หกสิบ นะ นะครับ ก็มีมากมายหลายแม่พิมพ์นะครับเดือนนะพิมพ์นี้คือพิมพ์ฐานสูงนะครับ ที่นำเพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษาในวันนี้นะครับนะเพื่อนๆใช้ ลักษณะกายภาพนะครับนะเราดูพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินยังได้เลย นะครับ ดูพระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเกจิร่วมสมัยกันทั้งหมดนะครับ และอายุการสร้างก็ไล่เลี่ยกันนะครับ รูปแบบการผลิตเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเก่าของโลหะนะครับ เราก็สามารถ พิจารณานะครับ ใช้เป็นแนวทางในการศึกษาและการเก็บสะสมพระแท้ได้ เพื่อนๆดูนะครับ องค์นี้ นะนี่คือเป็นพระของคุณตาผมนะครับนะตาผมนี่เป็นคนใต้นะครับ นะ ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ พระองค์เนี้ย นะครับ ท่านก็ให้น้าสาวมานะมี พระ งั่งเสียนโลนนะครับ เป็นพระที่ท่านใช้นะ พระชัยท่านวัดท่านเจ้ามานะครับ ผมก็เพิ่งเมื่อก่อนที่ได้มาก็ไม่รู้ว่าพระอะไรนะครับ ไม่คิดว่าตาเนี่ยจะมีพระภาคกลางด้วยนะครับ นะพระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาแล้วก็ ได้หลวงปู่ทวดหลังเตารีดอ่าหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดมาหนึ่งองค์นะครับนั่นก็เป็นของแท้เหมือนกันนะเพราะว่าตาผมในยุคเกือบจะร้อยปีแล้วนะครับเขาต้องเก็บของแท้อยู่แล้วนะเพราะว่าเขาไม่ได้เซียนพระนะครับ เขาไม่ใช่พวกเซียนพระนะ ที่จะขายพระอย่างโน้นอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะครับได้รับมานะครับได้มาก็นำมาบูชานะ พระสมัยก่อนไม่มีการซื้อขายนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีของเก๊นะครับของปู่ย่าตายายของเพื่อนๆก็เหมือนกันนะครับถ้าพระเก่าอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับเชื่อได้เลยนะครับเป็นพระแท้ทันยุคทุกองค์ทุกที่ได้รับมาเนี่ยนะเพราะว่าอะไรครับเพราะปู่ย่าตายายเรานะครับเขาไม่ได้อยู่ในยุคที่เขาขายพระกันนี่นะครับสมัยก่อนก็ให้กันนะเป็น ให้กันทั้งนั้นนะนะครับ ไม่มีซื้อขายสมัยก่อนนะครับเขาเขาถือนะศาสนาพุทธเนี่ยนะครับเขาไม่ซื้อขายพระนะครับเพิ่งจะมาเช่าหาซื้อขายยุคหลัง นะครับ เนี่ย พอผมมาศึกษานะครับเพื่อนนะ แล้วก็ดูเลยว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายมาก สวยมาก เห็นไหมลักษณะของ อ่าสีสันวรรณะเพื่อนดูนะครับนะทองกลับดำ นะครับ คำว่ากลับดำเหล่านี้ก็มาจากลักษณะของสนิมออกไซด์ของเนื้อเขาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอะไรแล้วก็จะมีคราบขี้เบ้านะครับผิวหล่อ นะเพื่อนๆดูสิครับ ที่เขาเรียกเนื้อทองกลับดำเนื้อทองกลับดำเนี่ยนะครับเนี่ยคือพระชัยนั้นจะมาเนี่ย นะกล่าวกันว่าก็มีโลหะ นะครับที่เป็นจำพวกทองนะครับผสมด้วย นะครับอันนี้ถ้าให้ชัวร์ก็คือต้องไปตรวจนะครับเดือนนะต้องไปตรวจ หล่อประกบเหมือนกันเพื่อนดูนะครับเห็นไหมหล่อประกบมีตะเข็บนะครับองค์นี้มีร่องรอยการแต่งตะเข็บ นะครับที่ด้านข้าง เห็นไหม แต่งสวยมากนะครับเก็บรายละเอียดได้สวยนะครับพระองค์เนี้ย นะบางองค์นี่ปีกเกินเนื้อเกิน นะครับองค์นี้หล่อได้สวยเพื่อนดูนะครับเนี่ยพิมพ์ฐานสูงที่จัดได้ว่าพิมพ์นี้สวยนะ ดูหน้าตาเห็นไหม สมกับเป็นอ่าพระชัยเลย ดูผิวเห็นดูเนื้อดูความแห้งเก่าเห็นไหม เนี่ยเราใช้เป็นเนื้อครูนะครับในการที่จะดูพระ รูปหล่อนะครับหลวงปู่บุญหลวงพ่อเงินนะที่อยู่ในร่วมสมัยเดียวกันเนี่ย มีอายุเป็นร้อยกว่าปีเหมือนกันนะครับเนี่ยเราใช้เป็นเนื้อครู นะครับอ่าเป็นแนวทางในการศึกษาพระแท้ได้นะความแห้งของเนื้อลักษณะของคราบเพื่อนดูนะครับ นะที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติและกาลเวลาเนี่ยนะรายละเอียดเหล่านี้ นะครับเราไม่ต้องไปหาตำหนิเลย นะครับ ในพระแท้เนี่ยไม่ต้องไปหาตำหนินะครับเพื่อนๆดูดิเนื้อก็แห้งเก่าตามสภาพ ตามธรรมชาติเนี่ย เห็นไหม มันไม่มีสีไม่มีขี้โลไม่มีขี้ผึ้งเบอร์นะครับ นะสัดส่วนของลักษณะกายภาพนะครับคราบสนิมแรงต่างนะครับนะมันเป็นไปตามกระบวนการเวลาเป็นไปตามกระบวนการผลิตกระบวนการสร้าง เนี่ยดูสิครับเห็นไหม เนี่ยดูคราบเห็นไหมในในใต้ซอกแขนเนี่ย ก็จะมีขี้เบ้ามีดินเบ้าด้วยเห็นไหมเพราะว่าเป็นพระหล่อดินหล่อโบราณ เห็นนะเนี่ย ดูคราบดำๆอย่างนี้เป็นขี้เบ้านะครับเพื่อนนะเป็นขี้เบ้าด้วย เห็นไหมแล้วก็กลับดำด้วย เห็นนะ กลับดำเพื่อนๆดูดีนะครับ พระชัยท่านจะมาเนี่ยนะครับเป็น เนื้อโลหะ นะครับที่เขาเรียกว่าเนื้อทองผสมนะครับกลับดำ เห็นไหมดูตรงบนพระเกศ พระเกศตรงนี้แต่งตะไบไปแล้วเห็นไหมแต่ผิวเนี่ยออกไซด์หรือคราบของเขาเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นสีดำ ที่เขาเรียกเนื้อทองกลับดำทองกลับดำเห็นไหมพระชัยท่านจะมาเนี่ย นะครับอย่างเงี้ยทำเก๊ได้ยากมากนะครับเพื่อนนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะจะทำให้กลับดำอย่างเงี้ยนะครับมันต้องผสมเนื้อโลหะตามสูตรของเขานะครับ นะตามสูตรที่เขาสร้าง นะครับเพราะฉะนั้นพระเก๊ทั่วไปเนี่ยนะครับที่เรียกกลับดำกับดำทำสีอย่างนั้นนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนดูให้ดีนะ นี่คือกลับดำโดยธรรมชาตินะครับนะกลับดำโดยธรรมชาติ เห็นนะ พื้นหลังเนี่ยเดี๋ยวผม นะครับ ท่านใดมีโอกาสนะฮะพบเจอได้หยิบได้ส่องนะครับเพื่อนนะนี่เป็นพระแท้ที่จัดได้ว่าหายากนะครับ นะอีกหนึ่งเกจิอาจารย์เหมือนกันนะครับสำหรับพระชัยท่านเจ้ามานะครับวัดสามปลื้มเนี่ย นะ เป็นวัดเก่าแก่เหมือนกันนะครับเพื่อนนะ และเป็นพระที่ค่อนข้างมีราคาแพงนะครับเพราะปัจจุบันนี้ก็หายากนะ คนที่ไม่ศึกษาจริงๆก็จะไม่เข้าใจนะครับนะมีหลายแม่พิมพ์ฐานเตี้ยฐานสูงนะครับล้มลุก นะมีหลายแม่พิมพ์ กล่าวกันว่าสร้างที่วัดตึกด้วยนะครับ แต่ยังไงนะครับเพื่อนนะเป็นพระแท้พระเก่านะครับได้ทั้งนั้นนะ นะไม่จำเป็นต้องยกตำหนินะครับนะ พระเนี่ย เพราะว่าอะไรครับเพราะแม่พิมพ์เนี่ยนะครับมันเป็นเบ้านะฮะก็ทุบพังไปแล้วนะฮะ เป็นหล่อดินไทยนะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นหล่อช่อนะครับเพื่อนนะดูใต้ฐานเห็นไหมดูความแห้งของสนิมอ่าความแห้งของ ตะไบเห็นไหมตะไบนี่แห้งเก่าเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยร่องรอยตะไบเนี่ย เห็นไหม เก่ามากนะครับนี่ร้อยกว่าปี เห็นไหม ผมจะใช้องค์นี้เป็นเนื้อครูนะครับนะมาตลอดนะครับในการดูพระรูปหล่อนะดูความเก่าของโลหะ ดูสีนะครับดูออกไซด์ นะครับ เนี่ยผมจะใช้พระชัยองค์นี้แหละ นะครับ ไม่ว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจอบเล็กจอบใหญ่ต่างๆก็แล้วแต่นะครับเพื่อนนะ ถ้าลักษณะเนื้อหานะครับได้รายละเอียดแบบนี้ นะครับกายภาพเช่นนะครับคราบขี้เบ้าความแห้งของโลหะนะครับเพื่อนนะเทียบเท่ากับองค์นี้นะครับเช่าได้เลย นะครับเช่าได้เลย เพราะในพระเก๊พระท้องตลาดทั่วไปนะครับหมดสิทธิ์นะครับ นะที่จะทำได้รายละเอียดแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าทำไม่ได้นะครับนี่มันต้องกล่าวตามสภาพจริงๆและก็ตามสัดส่วนของโลหะที่ผสม นะครับในพระชัยเนี่ย เนื้อสำริดนะครับออกกลับสีออกม่วงๆฟ้าๆก็มีนะครับเขาผสมโลหะเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละเบ้าเนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับไม่เหมือนกัน นะก็จะมีทองกลับดำเพื่อดูนะครับมาเนื้อเขาเนี่ยอลามกว่า กว่าทองเหลืองนะครับเนี่ยพระชัยเนี่ย นะอลามกว่าทองเหลืองเห็นไหมเป็นคล้ายๆเนื้อทองเหลืองเหมือนขันลงหินนะครับจะไม่เหมือนทองเหลืองในยุคอุตสาหกรรมโรงงานในยุคปัจจุบันนะครับนะที่เขามาทำพระเก๊ทั่วไปเนี่ยอันนี้นะครับจะเป็นเนื้อ คล้ายๆเนื้อขันลงหินนะทองเหลืองแบบเก่า นะฮะเห็นไหมเพื่อนดูสิครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเทียบกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานให้ดูนะครับนะ อีกองค์หนึ่ง ถ้าเราเทียบจากเนื้อเพื่อนๆดูให้ดีนะเห็นนะ ดูจากเนื้อโลหะดูจากคราบ เห็นนะ เนี่ย ยุคสมัยเดียวกันนะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะแต่ หลวงพ่อเงินนี่มีขี้เบ้าขี้สลักเยอะกว่านะครับแต่เพื่อนดูเนื้อโลหะ เห็นนะ นะครับโลหะทองผสมยุคเก่า เห็นไหมจะเป็นเนื้อคล้ายๆขันลงหินเลยเห็นนะ อย่างนี้แหละนะครับท่านเจอที่ไหนผมบอกได้เลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ อ่าไม่ว่าจอบเล็กจอบใหญ่นะครับหรือหลวงปู่บุญอะไรต่างๆเหล่านี้พระหล่อที่มีอายุร้อยปีขึ้นไปนะครับ ใช้เป็นเนื้อครูในการศึกษาได้หมดนะครับเพื่อนนะ ศึกษาอะไรเราศึกษาลักษณะทางกายภาพนะศึกษาความแห้งเก่าของโลหะนะไม่ใช่ศึกษาตำหนิ นะครับว่าในพระหล่อโบราณอย่างเงี้ย นะเนี่ยร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับนะเนื้อมันไปถึงไหน เนี่ยดูบนพระเกศเห็นไหมพระเกศนี่มีร่องรอยการแต่งตะไบนะครับพระเกศมีร่องรอยการแต่งตะไบนะครับ เห็นไหมเราจะเห็นร่องรอยการแต่งตะไบแล้วก็มีลักษณะของเนื้อที่กลับดำขึ้นมานะ เนี่ยคือกลับดำตามธรรมชาติ นะครับกลับดำตามธรรมชาติเหมือนพระกิ่งนะครับพระกิ่งเห็นไหมทำไมเนื้อก็กลับดำเหมือนกัน นะครับมันขึ้นอยู่กับโลหะที่ผสมนะครับสัดส่วนนะ อันนี้เก่าแท้แน่นอนนะครับเบื่อนะอันนี้ที่ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดๆก็คือเป็นพระปู่ผมเอง นะครับเป็นพระที่ปู่ นะ อ่าเป็นพระที่ตา ของผมเนี่ยนะครับ เขาเก็บติดตัวมาตลอดอ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์นะครับพระที่ตาผมใช้นะครับนะ ที่ผมก็ได้มานะเพื่อนๆดูดีนะครับเนี่ยได้มา คู่กันเลยนี่คือพระงั่งเสียนโล้นนะครับเป็นพระยุคโบราณนะครับอันนี้ก็ สองร้อยกว่าปีนะครับเป็นพระที่ตาผมใช้ นะแขวนเอวมาตลอดเลยเพื่อนดูนะครับเนี่ยใช้เนื้อนี่แตก อันนี้ก็ใช้เป็นองค์ครูได้อย่างดี นะครับในการดูพระหล่อโบราณ เนื้อเก่าๆเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหม เนื้อนี่แตกเป็นเกล็ดแล้วเพราะว่าใช้นะครับดูความแห้งของผิวเนื้อ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเพื่อนไปเจอรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนะหรือเป็นหลวงปู่บุญ นะเป็นเหรียญจอบอะไรต่างๆนะครับถ้ามีกายภาพความแห้งเก่าแบบนี้นะครับท่านเก็บได้หมดนะ เนื้อแบบนี้ที่พระเก๊ทำไม่ได้นะครับเพื่อนนะที่ของเก๊ของปลอมเนี่ยแต่งไม่ได้นะครับก็คือพระที่ใช้ด้วยแล้วก็เก่าตามสภาพ เห็นไหม เนี่ยคือพระตาผมนะครับอันนี้ท่านใช้นะครับแขวนเอวนะ แต่พระชัยเนี่ยนะครับใส่ไว้ในอ่าในย่าม นะครับไม่ค่อยได้ใช้สัมผัสกับเนื้อตัวเท่าไหร่ แต่พระงั่งเสียโล้นเนี่ยนะครับเนี่ยท่านใช้แขวนเอวนะ ก็ตกทอดมาถึงผมนะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ เห็นนะเนื้อพระใช้กับไม่ใช้ นะครับพระงั่งนี่เก่ากว่านะครับเพื่อนพระงั่งนี่เก่ากว่านะ องค์นี้ก็ประมาณ นะครับ สองร้อยปีได้ นะ พระงั่งเนี่ยก็สร้างหลายยุคนะครับเพื่อนนะศิลปะแต่ละยุคก็ไม่เหมือนกันมีทั้งตาแดงมีทั้งเสียนโล้นมีทั้งมีพระเกศนะครับ เนี่ย ดูเนื้อเก่าๆเพื่อนดูสิครับเห็นไหม ผิวนี่ใช้ เห็นไหมเพื่อนดูสิครับนี่คือพระที่ใช้นะครับ ตาผมใช้จนเห็นไหมเนื้อนี่แตกเป็นเกล็ดเลย นะครับ พระที่แตกเป็นเกล็ดจากการใช้นะครับเพื่อนนะ มันก็เกิดขึ้นนะครับและพระที่ไม่แตกนะครับจากพระที่ไม่ใช้เนี่ยนะครับ นะมันก็มีนะครับพระแท้ เพราะฉะนั้นพระแท้ที่ไม่ได้ใช้นะครับไม่สัมผัสขัดถูมากเท่าไหร่เสียสีมากเท่าไหร่ นะครับผิวเดิมๆเนี่ยมันก็ไม่แตกนะครับเป็นเกล็ดอ่าเป็นตะข่ายลายมุ้งนะครับนะอันนี้คือแตกจากการใช้เพื่อนๆดูสิครับเห็นไหมแตกจากการใช้นะครับ ไอ้องค์เนี้ย นี่พระเก่าหลวงพ่อเงินนี่นะครับเนี่ย นะเก่ากว่าพระชัยท่านจะมาอีกนะครับองค์เนี้ย ดูดิครับ สองรุ่นสามรุ่นแล้วนะ กว่าจะตกทอดมาถึงผมเนี่ย นะครับ เนี่ยคือพระสวยอีกหนึ่งองค์นะครับนะผมเนี่ยเก็บ เก็บไว้ดูเนื้อนะครับเพื่อนนะที่เก็บ ที่ตาให้มาเนี่ยนะครับก็ใช้เป็นเนื้อครูได้อย่างดีเหมือนกันนะครับในการศึกษาพระหล่อโบราณเนื้อเก่าๆนะครับที่มีอายุร้อยปีขึ้นไป นะผมก็ใช้เนื้อองค์นี้นะครับเป็นเนื้อครูในการดูกายภาพดูความแห้งเก่า นะครับของโลหะที่มีอายุเป็นร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับเราสามารถนำมาเป็นตัวอย่างนะครับในการศึกษาได้ นะ ถ้าเราไม่มีวัสดุที่มีความเก่าจริงๆเนี่ยเห็นไหมเหมือนโลหะเนื้อทองผสมเนี่ยนะครับอันนี้ก็ออกเนื้อดอกบวบนะครับนะ เนี่ยเนื้อเขาเนี่ย เราก็มีเนื้อครูนะครับ ไว้ดูกายภาพความเก่าอะไรเห็นไหมถ้าเราไปเจอนะครับ ไม่ว่าพระชัยพระหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินหลวงปู่บุญ นะ พระหล่อที่มีอายุเป็นร้อยกว่าปีขึ้นไปนะครับเราสามารถ ใช้เป็นเนื้อครูนะครับในการดูความเก่าได้ ความแห้งเก่าของโลหะที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติได้ เนี่ยเพื่อนดูสิครับพระที่เก่าตามธรรมชาติเห็นไหมมันจะดูง่ายนะครับมันจะดูง่ายนี่คือพระใช้ อ่าพอเรามาดูพระ ชัยนั้นจะมาอันนี้ไม่ได้แขวนเลยนะครับเนี่ยมาอยู่ที่ผมผมก็ไม่ได้ใช้นะครับใส่กรอบไว้อย่างดี เห็นไหม ผิวเนี่ย นะครับไม่ได้มีการสัมผัสอะไรเลย เห็นไหม แต่ถ้ามาเราเปรียบเทียบดูกับพระที่ใช้เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหม เนื้อทองเหลืองโลหะทองผสมแบบโบราณ แต่พระที่ใช้เห็นไหมจะมีร่องรอยการสึกแล้วก็แตกนะครับเกิดจากการใช้ เนี่ย เห็นนะ ผมใช้เป็นเนื้อครูตลอดนะครับในการศึกษาเปรียบเทียบหาพระแท้องค์เนี้ย ทั้งสององค์นะครับ แต่ก็พบเจอได้น้อยนะครับเพื่อนนะพระแท้ที่จะมีรายละเอียดแบบเนี้ย ผมบอกได้เลยนะครับตามท้องตลาดทำพระแผงทั่วไป นะครับ มันต้องเดินกันเหนื่อยนะครับกว่าจะเจอนะครับนะแล้วไม่ใช่เจอได้ง่ายบางทีเดินไงตายก็ไม่เจอ นะครับ พระเนี่ย เพราะพระแท้มันหายากไง มันมีแต่ของเก๊เกลื่อนไปหมด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับเผื่อมีโอกาสพบเจอนะครับมันไม่แน่นอนหรอกถ้าเราดูเป็นนะครับเราอาจจะไปดูแผงนี้ร้านนี้นะครับ อาจจะส่องแล้วไม่มีของแท้เลยนะครับแต่ถ้าเราดูเป็นนะครับเมื่อเข้าใจเราเข้าใจหลักกายภาพหลักความเก่า นะเราเจอเนี่ยนะครับเรามีโอกาสที่จะนะได้ของแท้ แต่ถ้าไปหาตามตำหนินะครับตามค่านิยมที่เซียนผู้เซียนบอกนะครับอุปโลกทั้งเพ พระหล่อโบราณจำผมไว้เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถดูตำหนิได้ นะครับ ไม่สามารถที่จะมาชี้วัดที่ตำหนิได้ นะครับ พระหล่อโบราณเนี่ย นะครับทุกอย่างอ่ะ จะมาวัดที่ตำหนิเป็นไปไม่ได้นะครับ แม้แต่พระเหรียญที่ปั๊มบอกจากบล็อกไม่พิมพ์ตัวเดียวกันนะครับ นะ จะมายกตำหนิจุดหนึ่งจุดใดไม่ได้นะครับมันต้องดูกายภาพดูศิลปะทั้งเหรียญนะครับดูรายละเอียดทั้งเหรียญ นะ พระหล่อโบราณก็เหมือนกันเราต้องดูรูปแบบการผลิตนะครับ ผิวหล่อนะความแห้งเก่าของโลหะ นะครับว่ามันหล่อโบราณไหมความเก่าร้อยกว่าปีนะครับมันมันได้ไหมนะ มีกายภาพความเก่าให้เห็นไหม ไม่ใช่ดูแล้วมีแต่คราบขี้มันขี้โลมีสนิมขึ้นจริงนะครับแต่ผิวไม่แห้ง นะชื้นๆเปียกๆนะอันนั้นก็ไม่ใช่สรุปว่าเก๊ทำทั้งนั้นนะครับ เนี่ยเหมือนองค์นี้ดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับพระชัยท่านเจ้ามาพิมพ์ฐานสูง นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็นำพระรูปหล่อมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาบ้างนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ